หืม แม่ตา อุ้ยชี่อยู่
เกียวทำอะไรเกียว
ตำปูมาเลย
พาคุณยายทำอะไรเนี่ยคุณยายทำอะไรโอ้ยพี่น้องมาเบิ่งปูพี่น้องก่อนนะ
ปูฮะ
พี่น้องมาเบิ่งยายแล้วตำปู พาลูกหลานหน่อยตำปูครับเพื่อน เบิ่งลูกหลานตำปูยังพี่น้อง
ไอ้ที่ตัง จำจำ
ไว้หนามาเบิ่งกล้องได้รอสวยๆได้แล้วสวย
ขอตำน้ำ
ๆตำปูตำปู ปูนยายเราซื้อพี่น้อง
โอ้อย่าแห้งอย่าแห้งอย่าตำ
ยายดำเราซื้อจักบาทบาทเนี่ย
100
100ได้เครื่องปูถังสีพี่น้องเนาะปูกำลังไข่ เออปูกำลังมันมาปูกำลังไข่ปูมันพี่น้อง
เอาน้ำทำไม ให้เขาตำน้ำให้เขาตำน้ำให้เอาให้เขา
กำลังตำปูพี่น้อง
ใส่เลยใส่เลยไปจำจำ ปลูกตำที่ตังตัง น่าจะเต้นเลย
น้ำกระดิ่นเลย
ไอ้มาท่านได้ทีตังตังอยู่
เจ็บปากเจ็บปาก
ระวังโคกแตกอ่ะ
เวลามาไหมดู มาอีกแล้วเร็ว
แตกเลย
ระวังโคกแตกอ่ะ จะผิดไหมถ้าโคกแตก
<laughs>